สวัสดีครับ ท่านผู้รับ ชมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมนำเอา พระเครื่องนะครับ เป็นพระเครื่องของ หลวงปู่สาม อกิญจโนนะครับ หลวงปู่สาม อกิญจโน Wat Pa Trai Wiwek นะครับ Wat Pa Trai Wiwek ตำบลนาบัว จังหวัดสุรินทร์มาให้ชมนะครับ ด้านหลัง นะครับจะมีรูปยันต์นะครับ แล้วก็มีคำบอกว่า Wat Pa Trai Wiwek ตำบลนาบัว จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็มี วันที่ ปลุกเสกพระเครื่องนะครับวันที่ สร้างและปลุกเสกพระเครื่อง คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 นะครับ หลวงปู่สามท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะฮะ